ลืมนึกไปว่าเขาอุตส่าห์กั้นรั้วไม่ให้หนี เห็นแกหน้าพี่กลับบ้านก็ได้ฟับ
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回り下がれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうよさによこいせよみんな。
นับเงินพี่แกมาเติมน้ำมัน เอ๊ะทำไมแบงค์ห้าหยวน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะลายมันไม่เหมือนกันเลย ใช่เงินประเทศกูหรือเปล่าวะเนี่ย มีเหรียญห้าปนด้วยไหมวะเนี่ย นบโป่งมัมมัมเวอร์ชั่นไม่เปลืองข้าวเปลืองน้ำเปลืองก๊าซฮีเลียมอย่างเดียวพอเสียวบึ้มเหมือนกันนั่นน่ะโอ้ยพอใหญ่ไอเราก็คิดว่าเสียงแมวเข้าบ้านที่ไหนได้จีราฟนี่หว่าเมื่อเพื่อนถามคุณว่าช่วงนี้คุณแดกแต่มาม่าแต่ทำไมไม่มีเงินมึงก็ดูกูแดกแบบปริมาณครับกล่องคงต้องไปกู้เงินเพิ่มแล้วล่ะ เพื่อปกป้องโลกอย่างนั้นเหรอไม่ <laughs> กูปกป้องจากฟันผุแปลงร่าง โอ้โห นั่นมันราชวงศ์ไหนวะนะถ้าดูไม่ผิดนี่ราชวงศ์วินเซอร์เซินเจิ้นใช่ไหมนะมาซะจมูกโด่งแหลมเปี้ยวชะ สวด เพิ่งรู้ว่ากระเป๋าเก็บไม้แบตมันสามารถเล่นอย่างนี้ได้ <laughs> พวกมึงอยากซ้อมก็ซ้อมไปกูจะไปปราบอุลตร้าแมว <laughs> อย่าหัวเราะซ้อนกูดิ นึกว่าพี่แกจะหยิบกล้องมาถ่ายคอนเสิร์ตมันเปิดศึกตีป้อมซะงั้น ลักษณะนี้เมียมันน่าจะลากมาดูคอนเสิร์ตนะเนี่ยกูว่าเนี่ยเออ แหมไม่คิดเลยว่าในเมืองเขาจะมีบุฟเฟ่ต์เตรียมไว้รอขนาดนี้ดีจริงๆที่มาจากบ้านนอกต้องกลับไปบอกให้ย้ายสำมะโนครัวละโอ้ยกูร้อนกูไม่ไหวแล้วกูแหกเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นกูแหกถามจริงนะช่างก่อนที่มึงจะทำมึงล่ำไปกี่กระป๋องเนี่ยป๋องสีเหรอ กาวนี่คือผลจากการที่กูเป็นคนไม่ยอมคนต้มมาม่าเป็นแผ่นแม่งกรอบนอกนุ่มใน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายฟิเลนสักจึ๊บทำอะไรยาย
เดี๋ยว เดี๋ยว
เขาเรียกว่าแฮกระบบเว้ยเอาสูงเท่าเท่านี้ เออสุดเลยสุดเลยล่อสุดแขนแม่งก็เท่าเดิมมาแหละครับ ขอพลังแห่ง God Hand Shining Finger หลังแอนเจ็บ หากคุณกำลังประสบปัญหากับการที่ขี้เกียจถือแก้วชากาแฟ เราขอแนะนำทรงผมสไตล์ใหม่ที่สามารถใช้งานได้จริง เพียงแค่คุณตรงดิ่งไปที่ร้านโปรดของคุณและใช้ทรงผมที่ทุ่มทุนมาให้เป็นประโยชน์ในโหมดช่วยถือเออ เบรกเอียดสวัสดีฮะอันนี้แดงจากตุ๊กตาฟรีนะฮะไม่ต้องเกรงใจแล้วของค้างสต็อกขายไม่ออกมานั่งช่วยๆกันเนอะ
โอ้ยขาก็เจ็บโอ้ยพี่จะบีบตารถรถจะมาสลายตัว
อ้าว เนี่ย มันล่อสะเกือกปิววิ่งชิวแล้วไม่เจ็บขาหรือไงวะน่ะเออเออเออไปแล้วครับพี่มันล่อสะตุ๊กตากูแห้งเลย ตกกะปีเห็นขนรถอย่างอื่นเพิ่งเห็นพี่แกขนรถไฟนี่แหละโอ้ยมันเกินจะควบคุมละตกกะปีกูก็มีมอยู่แล้วกูก็บอกแล้ว มีมไปใหญ่แล้วกู โอ้โห โอ้ย นี่กูต้องมาถึงยุคนี้แล้วเหรอวะเนี่ยมึงอย่าหมุนกูมากได้ไหมกูเวียนหัวตากูแค่มองไม่เห็นกูเลยเดินเป็นวงกลมแม่งหมุนกูเป็นดิจิมอนเลย ฝึกยกล้อเพื่อเหินหาวเอาล้อมันหดมันทรยศกูเอาล้อจ๋าหนีข้าทำไมมานี่ แม่บอกไว้เจ้าเฮ้ยเจ้าโอ้ยใช้จักรยานให้คุ้มเจ้า ผมนี่กลุ้มเลยเจ้าเฮ้ยโอ้โหบอกซื้อไว้เผื่อตัวโอ้โหคันเดียวใช้ทั้งบ้านอ๋อเจ้าเท่าโอ้โหไม่ต้องไปไหนแล้วกูวันนี้ นี่กูจะเอาจักรยานมาเป็นภาระทำไม เดินเอาง่ายกว่าไหมเนี่ยกู อะไรนะ
เฮ้ยหนัก
ฮะ
กูหนัก
อะไรนะ
มันหนัก
ฮะ
หลับแล้วกู
เอ้า มึงง่วงทำไมไม่ไปนอนล่ะเพื่อน
มึงยังมีหน้ามาเพื่อน
เอาอะไรฮะเต็มที่ฮะ
เออดูก็รู้มึงวางแผนรับมรดก
อือหือเข้าวินจิ้มจิ้มแล้วดึงสักหน่อยนี่จัดทรงไม่ต้องขอบคุณนะ จะ
ไปเลยมังกรฟ้าเอา
จะเอ้าบินมายังไงกูเป็นแค่คนดูบัดนี้มังกรฟ้าได้ร่วงลงมานอนตายแห้งอยู่ตรงนี้แล้วเอาคืนไหมพี่
เออขอโทษขอโทษบินสูงไปหน่อยครับ
มันรองเท้าหูคีบยี่ห้ออะไรวะน่ะ หูคีบของแท้แม้แต่พื้นรองเท้ามันยังไม่มีเลยมีแต่หู มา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 ลูกมา
อะไร
เดินมาดีๆนะลูก
เออเอา
เอออย่าไปกัดคนอื่นเขานะลูกนะ
หนังมันดังหรือแค่คนทำมันหลอนวะน่ะ
ไอ้ตู้นี้ไม่เหมือนของไทยนะหยิบปุ๊บคีบปั๊บขาแข็งแรงใช้ได้ใช้ได้ แต่พอปล่อยไปแล้วมันเด้งดึงมึงทำไปเพื่ออืมกูตัดมาชั่วโมงกว่ากูน่าจะได้แค่ซีกเดียวกลับบ้านแล้วล่ะวันนี้บอกให้มันซอยมันไถกูไปครึ่งหนึ่ง
ขับตามมันมาตั้งแต่พระรามสองแล้วเฮ้ยน้องเอ้ยขวางทาง
อ๋อโทษครับพี่โทษครับพี่อ่ะเปิดไฟเลี้ยวผมเลี้ยวทางนี้นี่นี่
โอ้โหไฟเลี้ยวประยุกต์แบบ ดี ไอ วาย มึง
โอเคนะ ไปแล้ว
เออกูยอมใจมึง มึงก็ยังอุตส่าห์มีมารยาทจักรยานมึงยังมีไฟเลี้ยวเลยโอ้โห
มึงรู้ไหมว่าการต้มน้ำอย่างพวกเราสองตัวนี่ทำไมต้มน้ำทีไรแล้วมันไม่ร้อนสักทีครับเพื่อน
หืมทำไม
ไม่เสียบปลั๊กอ่ะ
ไอ้บ้า
มึงทำเป็นอวดสาวว่ามี ไอโฟน โธ่แค่สาวเข้าห้องน้ำบ้านกูนี่ก็โดนตกกันทุกรายแล้วเนี่ยแค่ก๊อกน้ำบ้านกูนี่ก็เปลี่ยนไปได้สี่หัวแล้วยังยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเดี๋ยวก่อนจะไปกันตอนที่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเปิดตู้จึ๊กเป็นไงเอาไปอีกแผงนี่มีแต่แบรนด์เนมทั้งนั้น <laughs> ใช้ยันสำลักกับมึง มึงจะอวด ไอโฟน มึงอวดไปกูอวดห้องน้ำนี่ปิดไฟได้ด้วยเปิดไฟได้ด้วยกระจกบ้านกูยังยังฟังก์ชันยังไม่หมดมึงดูโถกูดินี่นี่มึงเห็นอะไรตรงนี้ไหมสัมผัสด้วยตีน เอาไปอีกสักดอกชำระล้างอัตโนมัติเป็นไง <laughs> โคตรล้ำนี่มีแผงตรงนี้ด้วยกดจื้อเขาให้ใครเข้าห้องน้ำบ้านกูก็อยู่กันเป็นชั่วโมงมึงยังมีฟังก์ชันอีกเพียบ อือหือ อือหือนี่เขาเรียกว่ามันแบบรอบทิศพิชิตแบบสามร้อยหกสิบองศา ดูมันท่าจะมอมมันน่าดูกับการทำงานเลยนะน่ะ มึงทำอย่างกับวันนี้เป็นวันหมดโปรในการทำงานแต่เขาเพิ่งทาบทามมึงมาทำเมื่อเช้านี่เองเตรียมกระเตงเก็บของได้เลยมึง นี่ ก็เข้าใจนะว่าช่วงนี้ขาดผู้แต่ในตู้นี่หล่อนมายังไงยะ เข้าไปยังไงก่อนนั่นหลับพลิ้มเชีย
ชิบหายแล้วขับเพลินไปหน่อยอร่อยเลยจูบตูดแล้วค่อยๆลูดมาลูดมาเออจอดตรงนี้ละแม่เขาให้
ไหนมันต้องลงมาสำรวจโอ้ตรวจสอบแล้วโอเคไม่ชนค่อยชั่วหน่อย
โอ้โห เคยเห็นแต่ภาษาอังกฤษมีตัวเขียนเพิ่งเคยเห็นจีนมีตัวเขียนกับเขาเนี่ย ตกกะปีนี่ก็อ่านยากอยู่แล้วมาอย่างนี้นี่ยังกะอ่านตัวอักษรฮีโรกลิฟิกหยุกหยิกเป็นเส้นมาม่าเลยไหมล่ะมึง หยิกหย่อยยังกะ และนี่ก็คือความรู้สึกของใครหลายๆคนเมื่อไปกินบุฟเฟ่มา
อืมลองชั่งดูแล้วสบายใจตกกะปีชีวิตยังแดกได้อีกไกลเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเพื่อนไปลุยหมาล่าต่อ แต่แปดสินที่ตกกะปีสำหรับกูเหรอวะเนี่ย
ถ้ามึงไม่ใจกูไปละยี่ห้า
ฮะ
วู้ฮู้
เออเออ
รถเราประกันไม่ต้องมีขอแค่เพียงมีนารีรออยู่ที่ปลายทางจะบุกน้ำรวยไฟกูก็พร้อมไปเสมอ
เออแต่ทางนั้นมันลงท่อเพื่อน หวัสดีเปิดส่งก่อนตกนรกไว้มึงโชคดีเพื่อน
เออ เออเอางานแต่งกูเฮ้
งานแต่งเพื่อนทั้งทีมีหรือจะไม่จัดเต็ม
โอ้โห
ร่วมเป็นสักขีพยาน I can see you
เพื่อนกูแต่ละคน
เดินอยู่ดีๆต้องมีการฝึกอาชีพแบบนี้จะโอ้ย
โอ๊ะ มึงบอกกูทีว่ามึงไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เขาคือผู้ผดุงความยุติธรรมของจักรวาลผู้มาจากดาวเคโรนสิบโทอัลตร้าเคโรเล่นเชี่ยอะไรเนี่ย
เหืออะไร มันขึ้นไปได้ยังไงมันมายังไง เหตุการณ์มันเป็นยังไงหรืออะไรหรือโลกติดบั๊กเหรอ จี เอ็ม ไม่ได้แก้บั๊กหรือไงเนี่ย เออ มันเหินไปได้ยังไงวะนะ
หากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเวลายังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้
ตามไปดูก่อนว่ามันจะเลี้ยวไปไหนโอ้โหชอบไฟเลี้ยวมึงจริงๆเลย <laughs>